นี่ครับ ต่อไปก็น้ำต้มของเฮานะครับ ตี้เฮาต้มมันนะครับ ใส่ไปเลย
น้ำเขียวไงวะ
น้ำนี่บ่ต้องใส่นักครับ แน่ ใส่น้ำแล้วก็ต่อไปก็อย่างนี้ หมดเลย พริกลาบไป ใส่ในน้ำมันไหน
ใส่ไหม
นี่ครับ ใส่พริกลาบไปครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ป้ามนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม นี่ วันนี้วัตถุดิบครับ ได้นี่มาครับ ฮกครับ ฮกงัวครับ นี่ ฮกในต๊องนะครับเนี่ย แน่ เดี๋ยวเฮาจะยำฮกครับ แน่ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ครับ ป้อครัวเฮาก็ซอยข่าครับ นี่ ข่าหนุ่มนะครับ มือสั่นครับป้อครัว มือสั่นเนาะ
มือสั่น มือสั่น
นี่ มือสั่นแต๊นี่ นี่ครับ จะไคร้ก็ตุ๊บนะครับ แล้วก็ซอยครับ ซอยจะไคร้บางๆ นะ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ข่าจะไคร้ครับ น้ำเฮาก็เริ่มเดือดแล้วครับ ข่าจะไคร้แล้วก็นี่ครับ สมุนไพรไทยครับ ขาดบ่ได้ครับ นี่ นี่ครับ ใบมะกรูดครับ ตามลงไป น้ำซุปเฮาจะได้สีเขียวครับ <laughs> นี่ครับ เอาฮกของเฮาลงไปเลยครับ ภาษาไทยคนกลางเปิ้นฮ้องว่าน้องวัวครับ บ้านผมฮ้องฮกงัวครับ นะ ใส่เข้าไปเลย ต้มไว้นี่ครับ วันนี้เฮาจะยำฮกครับทุกคน ไฟก็ลุกจุ่ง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 ครับ โอ้ โท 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 เนาะ ว่าได้ก็ขยากแล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับ หอมขาว หอมแดงเฮานะครับ ตำนี่เฮาจะไปเจียวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้อครัวครับ ผีครก เอามา มาหื้อเหรอ ป้อครัวอิมพอร์ตจากบ้านหม้อซิตี้ <laughs> ตำไปครับ ตำไปครับ นี่ครับ น้ำพริกลาบของเราครับ แน่ เฮาจะเพิ่มความเข้มข้นครับ ด้วยการใส่กะปิลงไปครับ นี่ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ใส่ไปเลยครับ ผงปรุงรสครับ 2 จ้อน ครับ แล้วก็ตำต่อครับผม นี่ครับ ผักไผ่หอมด่วนครับ ผักต้นหอมผักชีครับ อยู่ในนี้หมดครับ ซอยไปครับ นี่ครับ ต่อไปก็เฮาจะทำการคั่วข้าวครับ ใส่ข้าวคั่วไปเลยครับ เพิ่มความหอมครับ นี่ ใส่ข้าวสารลงไป นี่ครับข้าวคั่วเขาก็ลงมาเลยครับ กลิ่นนี่หอมนะครับ หอมอยู่นะครับนี่ ตำครับผม ตำแห้งๆนะ ตำมีคนมีแห้งเนาะ
ใช่ยังมันจะมันตกกันเพื่อกัน
<laughs> เสียงดังหน้าแดงแห้งหมอก
เพื่อ
นั่นเลยนี่ครับต่อไปเขาก็ร่อนครับ ยังเหิงซ้ายเนี่ยนะครับแต่นี่มันเจ็ดซ้ายมีข้าวคั่ว
ภาษาบ้านเขาห้องว่าเหิง
เหิง
ภาษากลางว่าล่อน
นี่ครับ นี่ครับข้าวคั่วเขานะครับนี่ข้าวคั่วมาครับ นี่ครับเขาก็ต้มไปแล้วครับผ่านไปประมาณชั่วโมงเกินแล้วครับทุกคนครับนี่ได้แล้วนี่
ไม่ใช่แล้วกับลูกแกบอกว่า
นี่ครับ เอาหอมไปเจียวกันเลยครับทุกคนคือมันหอมหอม
ใส่ถ้วยน้ำเหลืองเลย
นี่ครับผัดกระเทียมให้หอมๆเลยครับ
น้ำเหลืองหน่อย
เหลียงไงเหลียงอีซี่
เหลืองที่
เหลียงอีซี่
เหลือง
เอาครับต่อไปก็นี่ครับ ผัดน้ำพริก นี่ครับพริกลาบมาครับผัด กลิ่นหอมแล้วครับทุกคนหอมสักกำได้อย่าแก้นนะครับ <laughs> นี่ครับต่อไปกับซอยฮกเขาครับ ซอยไปครับซอยไปครับ
โอ้โหหกมาก
ฮกหัว เอาผีเขียงหน่อยผีเขียง ผีเขียง
เสียตัดตอนผีเขียงนี่ละ
ตัดตอนก็
เอ้ย วันนี้เปลี่ยนปอกครัวครับเนี่ยปอกครัว อันนี้สั่งตรงมาจากบ้านหมอ <laughs> ปอกครัวร้อง นี่ครับต่อไปก็ น้ำต้มของเขานะครับที่เขาต้มมันนะครับใส่ไปเลย
น้ำเขียวไงหรอ
น้ำนี่ต้องใส่นะครับแน่ใส่น้ำแล้วก็ต่อไปก็อย่างนี้ หมดเลย พริกลาไป ใส่ในน้ำมันไหน
ใช่ไหม
นี่ครับใส่พริกลาไปครับ นี่ครับคนไปครับ ยำฮกของเขาครับ โอ้หอมหอมหอมขยากเลยเนี่ย ยำฮกหอมหอมครับทุกคน
ลอง
นี่ครับโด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 เหมาะครับทุกคนไปนี่ใส่แฮมก็พ่อครัว
เอ้ยหอม
ใส่หอมครับ
ใส่หอมเลยเดี๋ยวไป นี่จ้ะผักไผ่หอมดอน
แล้วก็ผักครับ คนครับเลยครับ
กำนี้ก็จะเป๋นรายการใส่ข้าวคั่วอยู่เนาะ
อู้ดังๆ อ่ะ
ตั๋วนั้นก็บอกก็เป๋นนั่นน่ะ
ก็ปี้เป๋นพ่อครัวเนี่ย ผมจ้างปี้เป๋นพ่อครัว ปี้อู้ อู้
ตอนนี้ก็เป๋นใส่ข้าวคั่วเนาะ ร่อนข้าวคั่ว
อู้ดังๆ อ่ะ อู้อย่างเตดนะ อู้อย่างปั่นป๊อนนะ คนครับผม คนครับ คน ใส่ข้าวคั่วแล้วคน นี่ครับทุกคน ดูครับ ยำฮกเฮาครับ ลุงเนครับ ลุงเน
ลำแต๊นะ
นี่ นิ่งๆ ทำเป๋นเงียบ ครับทุกคน กิ๋นข้าวครับ ยำฮกครับ ไป จัดกั๋นเลย กับทีมงานผมครับ ช่วยกั๋นช่าง
ที่ท้าได้ถึงลูกที่ถึงได้ถึงที่ท้าได้ถึง 300
ลำแต๊นะปี้น้อง
ไอ้ยา
ผ่านไปได้พอเดินเดินกันนะใช่ปะ เดินเขาไป
ลำแต๊นะทุกคน มาครับ ยำฮกครับ ไป นี่ครับ แชมป์ของเฮาครับ นี่ครับ แชมป์กิ๋นข้าวลำของเฮาครับ ป้อครัวจากบ้านหม้อ อาจ๋ารย์ยิ่งศักดิ์ก็นี่ ในพอหน้าเนาะ <laughs> กิ๋นข้าวลำครับ แน่ ปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ครับเมนูนี้ครับ ยำฮกครับ ปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม